สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ หลังจากที่ว่า ก็เซิงแหละ ไข่แตกครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คนก็ตลาดก็โชคดีไปนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับแต่ว่า มีเรื่องที่ไม่ดี ก็คือตำบลใกล้ๆเคียงนี่ มีคนติดโควิดครับ100 กว่าคนในหมู่บ้านเขามีงานเทศ งานแต่งงานอะไรนี่แหละครับ โอ้ยผมที่แรกผมก็จะเปิดสอนกันว่าคือมันจะลำบากแท้ว่ะ ก็เลยมีคนติด100 กว่าคนครับตอนนี้นอนโรงพยาบาลแก้วเลยอยู่โรงพยาบาลโนนสูง แต่ที่อยู่ฝั่งโนนสูงนะครับ แต่ว่าตรงนี้ห่างจาก จุดหมู่บ้านนั่นประมาณสัก2 กิโล2 กิโลกว่าๆไม่ถึง3 โลหรอกนะครับ ทีนี้แล้วผมวันนี้ผมจะมาทำ ผมเคยไลฟ์สดไปแล้วทีนึงนะครับ เกี่ยวกับทำปลา ผสม ปลาไอ้ตะเพียนเนี่ย ครับมาดูใกล้ๆทีนี้ คือปลาตะเพียนนะครับ ผมจะทำกับปลานิลกับปลาตะเพียนพร้อมกันนะ ดูนะครับ อันนี้เราล่างมาแล้วนะเราล่างมาแล้ว เราล่างมาแล้วนะ ปลาตะเพียนขอดเกล็ดล่างให้สะอาดนะครับปลานิลก็เหมือนกันนิลเนี่ย ขอดเกล็ดล่างให้สะอาดเอาเหงือกออกให้หมดนะ ที่ทำนี่ก็คือทำ นะครับทำปลานิลก่อนนะ ทำเพื่อทอดขายนะครับเด้อไม่ใช่ทำขายสดนะ คำว่าขายสดก็หมายความว่า ขายสดๆที่ว่าใส่ถุงขายนะครับถ้าขายสดๆน่ะเขาจะทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะลองทำดูก่อนว่ามัน ทำขายสดน่ะทำยังไงนะครับ ที่นี่ พอดี น้องเขยเขาบอกว่า มันจะมีเขาใส่ไอ้ ดินประสิวนะครับ อะไรไม่รู้แหละอาจจะเป็นสารกันบูดด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะนี่นะครับ เราก็ทำแบบนี้นะได้แล้วเราก็บังพี่ๆแต่ของผมมันไม่ได้ใส่อะไรนะครับ คือทำแต่เฉพาะใส่ แป้งแต่สารสมสารสมก็ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อ ทีนี้กับปลานิลน่ะทีนี้ปลาตะเพียนเวลา เราบังเด้อครับเด้อ เวลาบัง เกดดูนะเวลาบังนะ เวลาบังเนี่ยให้เราทำมืออย่างเนี้ยเพื่อป้องกัน ไม่ให้มีดเนี่ย มันเขียวเข่ามือนะครับเด้อ แล้วมันจะมีจังหวะของมันนะ มันจะดังกริบกริบแต่ระยะไป หั่นแรงจนเกินไปนะครับ พอแรงเกินไปเดี๋ยวกระดูกข้างในมันจะขาดนะ คลิปนี้ผมทำไม่เคยละเอียดสักทีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตัดต่อไม่เป็นแต่ผมตัดต่อเป็นนี่ ผมตัดต่อเป็นแล้วคลิปนี้จะตัดต่อให้ดูว่า เวลาทอดเราทำไงนะครับ เราทำไป24 ชั่วโมงแล้วเราก็ทอดขายเลยนะครับ หรือว่าใหญ่ดีก็48 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า48 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิด เกิน48 ชั่วโมงไปแล้วปลามันจะเละนะครับเด้อมันจะออกเปรี้ยวพอดีถ้า2 วันน่ะพอออกเปรี้ยวพอดี นะครับเนี่ย ให้มันลึกเข้าไปข้างในนี่นะ กระดูกมันจะขาดพอดีนะครับเด้อ มันลึกเข้าไปข้างใน บ้างถึงนี่พอก้างตรงนี้เป็นก้างตรงนะครับก้างตรงนี้จะเป็นก้างตัววายแบบนี้ตัววายแบบนี้นะตรงเนี้ย เราต้องบ้างให้มันขาด มันจะได้ไม่คาคอนะครับเวลาเรากิน แบบเนี้ย มีก้างขาดแล้วแต่ก้างข้างในยังอยู่นะครับอ่ะ ดูใหม่เลยครับเด้อ มันก็จะทำเร็วๆหน่อยนะมันจะได้ ท่านผู้ชมได้สังเกตนะครับ ทำไปทำไปเดี๋ยวก็ชินเองนะครับเด้อ ต่อสูตรนี้ทำเพื่อทอดขายนะครับผม เพราะฉะนั้นเพจของผมจะต้อง คือแนะนำให้ ท่าน หาอาชีพขายปลานะครับเพราะปลายังไงมันก็ราคามันถูกนะครับเด้อ ยังไงน้อยมันก็ นะครับโอเคละทีนี้เราก็มานะครับ เสร็จแล้วเราก็ เทน้ำทิ้งก่อนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ว่า นะคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าละเอียดที่สุดเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูแต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ชั่งนะครับเด้อ ผมจะทำเลยโดยกะเอานะครับกะจาก นั่นเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูที่นี่แล้วก็น้ำใส่ล่างครับล่างปลา นี้เราก็ล้างไปแล้วนะครับเอาแป๊บนึงนะครับเด้อ ครับ นี่เราก็เอาสารตุ่มแกว่งไปนี่ครับสารตุ่ม มันก็ไม่เป็นอันตรายนะครับสารตุ่มเพราะเขาใช้มันตามโบราณเลยนะครับ แล้วก็แกว่งๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ แล้วช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ตอบแชทเลยต้องไม่ค่อยได้ตอบไอ้ คอมเมนต์นะครับเด้อเพราะผมไม่มีเวลาโอ้โหผมต้องทำของเองเพราะลูกน้องเขา ไม่ทำให้นะครับเราต้องทำเองหมดทุกอย่างนะครับมันก็เลยไม่มีเวลาแทบไม่มีเวลากินข้าวเลยก็ว่าได้เนี่ย ทำคลิปได้นะครับเดี๋ยวท่านเข้าใจ โอเคได้แล้วพอแค่นี้นะครับพอแล้วเราก็แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเราครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราไปทำต่อครับผม นะครับหลังจากเสร็จแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะใส่ตะกร้าเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเอาน้ำฉีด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 นะครับแล้วก็รอให้มันเสด็จน้ำนิดนึงเราค่อยมาทำนะครับเดี๋ยว ผมไปถามไม้เสียบเข้าตรงนี้นะครับไม้ลอยเนี่ย 9,000 กว่าบาทเกือบหมื่นครับโอ้โห คือแพงแท้วะ ผมไม่ถามกับเดอะมอลล์นะครับ ข้างไหนก็ไม่มีหายาก ไม้ลอย มันแพงแท้ ผมก็ไม่รู้มันราคาเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ก็ฝากกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เรื่องคนที่ไปพูด มีคนพูดว่ารถไฟลาวอย่างงู้นนี่นะครับโอ้ ละได้ละมั้งเรื่องหยามเรื่องเหยียดกันนะครับ ผมคนโคราชผมก็คิดว่าผมเป็น ลูกหลานคนลาวนะครับเด้อ บรรพบุรุษของเราเป็นคนลาวนะครับ ไปอะไรกันนักกันหนาเนี่ยกับคนลาวกัน นะครับพูดก็เหยียดหยามกันหลายนะครับ หยามรถไฟ ไม่รู้ใครพูดนะครับผม เห็นข่าวดูข่าวแล้ว ของตะของก็ไม่เห็นว่าจะดีตรงไหนดีสลางเลยนะครับ เห็นของเขาดีกว่าเลยว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับโจมตีเขา ไปเหยียดเขา โอ้ คน นี่แหละครับคน ไม่มีสมองก็อย่างนี้แหละ นั่นก็ปล่อยมันเสด็จน้ำครับตามมันดิ คนมีสมองก็จะไม่พูดอย่างนี้หรอกครับนะ ไม่อยากว่าใครนะครับถ้าคนมีสมองก็ไม่พูดอย่างนี้หรอกมองตรงเลย คนอีสานทั้งกันนะคนอีสานทั้งหมดนี่นะครับเป็นลูกหลานคนลาวนะ คนลาวก็อยู่ในประเทศ มีเยอะแยะในภาคกลางก็มีนะครับเลย คนอีสานก็ในภาคกลางเต็มเลย หมดยุคแล้วที่จะเหยียดกันครับหมดยุคแล้วละพูดซะนะครับผมบอกเลย นะไม่ว่าท่านจะเป็นใครทั้งนั้นแหละนะครับละพูดซะ เด็กหน่อยเมื่อวานซื้อยังไม่รู้อะไรเลยสักอย่างเลยยังมาพูดนะครับ ไม่คุ้มค่านะครับคนอีสานคนลาวเงี้ย คุ้มค่าไหนบรรพบุรุษเดียวกัน นะครับ ไปอ่านดูประวัติศาสตร์เลยครับท่านผู้ชม คนสยามอยู่ไหนมั่งคนสยามนู้น ไปอยู่พม่าก็มี อยู่ลากาลันตันมาเลเซียก็มี นะครับ อพยพไปอยู่นู่นทำไมครับ ก็โดนต้อนไปตั้งแต่สมัยโบราณนั่นนะครับตีบ้านตีเมืองกันนะครับเนาะปากได้ก็เลยครับรอแป๊บนึงนี่นะ อ่ะนะครับท่านผู้ชม ได้แล้วทีนี้เราก็มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้มัน12 กิโลพอดีนะครับเด้อ ผมจะทำหน่อยลงกว่าเดิมปกติผมไม่ทำไม่เท่ากันทุกครั้งนะครับ วันนี้มันมี12 กิโลพอดี แต่อันนี้นะ ตะกร้าเนี่ยมัน7 ขีดนะครับก็แสดงว่า ปลาเนี่ย11 กิโล3 ขีดนะครับ โอเคทีนี้เราก็เทใส่ นะครับ ผมจะบอกเลยครับที่นี่ เราก็จะกะเอาทุกครั้งนะครับผมจะกะเอา อันนี้จะกะเอา ผมจะเติมมีอะไรมีผงชูรสประมาณ1 ขีดนะครับ <coughs> น้ำตาลทรายประมาณ ขีดกว่าๆเกือบ2 ขีดนะครับเด้อ แล้วก็น้ำซาวเขา นี่น้ำซาวเขาน้ำซาวเขานี่นะครับเราจะเอา บอยฟังนิดนึงนะครับเด้อ น้ำซาวเขานี่นะ เราจะเอาก้นๆมันนะก้นๆมันน่ะเวลาเราจะหุงข้าวเราก็เอาน้ำซาวเขาใส่ ล้างเขาก่อนเนาะล้างเอาน้ำซาวเขาใส่ในอ่างนี่เสร็จแล้ว เราจะเทน้ำทิ้งให้มันเหลือก้นๆมันข้นๆเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวหน่อยเดียวพอนะครับ เราก็เทใส่เลย นะครับ อาจจะมีปลายเขามังไงอะไรติดมามั่งแล้วครับ ทีนี้ ผมจะ ไม่ชั่งนะครับเพราะว่าอะไรถ้าผมชั่งเกลือนะครับเกลือมันชื้นมันหนัก ผมจะกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูเด้อ เราจะได้เข้าใจนะครับ นี่เกลือ ที่นี่เกลือแต่กระเทียมเราใช้ประมาณ2ขีดนะครับ กระเทียม ประมาณ2ขีดกว่าๆเพราะว่าเราจะต้องหยุดงานถ้าทำวันต่อวันก็ประมาณ3ขีดนะครับเด้อ อันนี้ ปลานี่มันไม่มากเท่าไหร่ปลานี่ประมาณ2 12 11 กิโล นะ11 โล 3ขีด นะครับท่านผู้ชม กระเทียมประมาณ2ขีดนะครับใส่อีกนิดนึงประมาณ2ขีดครึ่งจะได้เปรี้ยวเร็วๆนะครับ ทีนี้พอแค่เนี้ย2ขีดครึ่ง นะ ทีนี้ เกลือนะเดี๋ยวจะเวียนหัวนะผมถือได้ทำได้นะครับ คำว่าเกลือเป็นยุบนะเพราะว่าผมมัน เกลือนี่มันแฉะนะมันเปียก คำว่าเกลือเปียกคือว่ามันชื้นน่ะ นะ ผมก็จะใช้วิธีการตวงคือยุบ1ยุบขนาดนี้นะ ประมาณนี้ ก็เท่ากับ1ช้อนเนี่ยท่านผู้ชมช้อนเนี้ย เห็นไหม อันนี้ใส่เป็นหนึ่งยุบแล้วนะครับ เห็นไหม มันจะพอดีเลย ก็ถ้า1ยุบของผมก็เท่ากับ1ช้อนอันนี้นะครับท่านผู้ชม1ช้อนนี้เนี่ย ช้อนอะไรอะช้อนเนี่ยช้อนกินข้าวอย่างกันเนี่ยนะครับ ใส่แบบนี้ ให้ท่านนับไป อันนี้ก็ประมาณ18ยุบ2ที8 1 8 8 2 6ก็เข้ากับว่า36ครับ36ยุบอันนี้ไป2แล้วนะครับ ทีนี้ ไป2แล้วเดี๋ยวผมนับไปอีก16นะครับนับไปอีก16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16นะครับเท่ากับว่าเป็น18ยุบนะแล้วเรา2ทีแต่ว่าเรายังไม่ โขลกกระเทียมขอเวลาแป๊บนึงนะครับ นี่เราโขลกกระเทียมครับก่อนโขลกกระเทียมทุกครั้งนะครับเอากระเทียมใส่นะอันนี้ผมเคยบอกแล้วแต่ไล่สดแล้วนะผมเคยไล่ดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดได้อยากเปรี้ยวเร็วๆก็ใส่ประมาณ3ขีดนะครับผม ถ้าอยากให้เปรี้ยวเร็วนี่ตะวันตะวันก็3ขีดนะ นี่ครับ3ขีดถ้าเกิดว่าให้ร้อยมันเปรี้ยวเพราะพรุ่งนี้ผมหยุดงานนะครับ ผมจะทำแค่ใส่แค่2ขีดครึ่งนะถ้าอยากเปรี้ยววันต่อวันเลยก็3ขีดนะครับต่อปลา11 กิโลกว่าๆผมทำประมาณนี้ทุกวันนะครับ อ่ะทีนี้ขอเวลาโขลกแป๊บนึง ก่อนโขลกก็ใส่เกลือก่อนด้วยครับเด้อได้เร็ว จะได้แหลกเร็วนะ อ่ะจะได้ไม่ต้องโขลกมาก ขากล้องก่อนนอกเลย อันนี้คือเป็นนี่วิธีการทำนี่คือทำเพื่อทอดขายเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทำเพื่อ ขายสดนะครับเด้อพูดให้เข้าใจนะเดี๋ยว ที่ว่าถ้าไปมันจะไปเละกลางทางนะครับ2 วันก็เปรี้ยวแล้วนะครับสูตรนี้2 วันพอดีเป๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเด้อ ได้แรกแล้วก็ หนึ่ง คุณผู้ชม นี่ก็จะได้แล้วด้วยครับ ได้แล้ว แล้วก็เอา นะครับกระเทียมใส่นะ เกลือเราใส่ไปแล้วชุดหนึ่งนะครับเด้อเราก็ใส่กระเทียม ผมก็อยากได้ไม้ลอยเลยครับ แต่ว่ามันอย่างนี้เนาะ เราก็ใส่กระเทียมไป ที่เราใส่เกลือไปแล้วชุดหนึ่งนะครับเนาะเราก็ เหลือชุดหนึ่งชุดละ18จุดนะครับเด้อ ผมไม่ชั่งให้ดูเพราะว่าเกลือมัน น้ำหนักไม่คงที่นะครับเพราะเกลือมันชื้น นะเกลือชื้นก็เกลือไม่ชื้นน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ แต่ปริมาตรมันเท่ากัน นะ เพราะฉะนั้นเราใช้การตวงดีกว่า ชั่งน้ำหนักนะ ทีนี้เรา ใส่นี่ไปแล้วทีนี้เราก็เยาะผงชูรสประมาณ1ขีดนะครับเราก็ใส่ครึ่งขีดก่อนเด้อ เพราะของมันมากนะครับของ10 กิโล น้ำตาลก็ประมาณ ครึ่งขีดคือกันนะ น้ำตาลไม่ต้องใส่มากนะมันจะหวาน ประมาณ ขีดต่อขีดนะครับชูรสขีดหนึ่งตาลขีดหนึ่งประมาณเนี้ย ถ้าเขาไม่กินผงชูรสก็ใส่นุดน้อยลงนึง สักครึ่งขีดก็ได้ครับ แต่คนทำขายนะบางคนเขาใส่มากกว่านี้อีกนะครับ ทำไม่อร่อยเขาก็ต้องกินของเราอีกนะฮะ อันนี้คงจะไม่มาประมาณไม่ถึงขีดดีแล้วก็ประมาณ 70-80 กรัมนะครับเด้อ เราก็คนไปเรื่อย ยิ่งคนนานยิ่งเป็นเร็วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมใส่เกลือให้ดูทีนึง อันนี้เป็นขีดที่สองนะครับ ชมไม่ได้เข้าใจนะครับแล้วเราก็ไปทอดขายได้เลย1 วันนะครับ อย่างดีก็2 วันครับต่อ2 วันพอดีเป๊ะ แต่ของผมมันทอดเยอะมันก็ต้องใช้1 วันนะแต่มันกำลังบ้าๆเปรี้ยวๆนะทีนี้เราใส่อีก18 ยุบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 7 18พอนะครับ แล้วก็เหยาะผงยศไปนิดนึงประมาณ ไม่ถึงขีดดีแล้วครับประมาณ60 กรัมติด ถ้าปลามากประมาณ13 ประมาณ13 โลนี่จะใช้ผงยศประมาณสักขีดหนึ่งอันนี้ก็โค้งประมาณสัก60 กรัม คงไม่ถึงขีดดีนะครับแต่น้ำตาลน่ะถึงขีด ทีนี้เราคน เสร็จแล้วนะครับคนต่อ เดี๋ยว คนไปเรื่อยนะครับ คนก็ประมาณสัก5 นาทีนะครับเด้อ ก็ว่าให้เกลือมันเข้าเนื้อปลานะ5 นาที6 นาที10 นาทีคนแต่ไม่ต้องคนแรงหรอกเดี๋ยวมันจะเละ คนเบาๆไปเรื่อยๆครับ คนไหน เกลือมันซึมเข้าเนื้อปลามันจะไม่เสียนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาดทอดให้ดูเลยมันนะครับ หลังจาก1 วัน 24 ชั่วโมงไปแล้วผมจะทอดให้ดูนะครับท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ นี่คือเทคนิคการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะเดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออันใหม่นะครับเดี๋ยว อันนี้เราก็แวะเพราะท้องมันแข็งนะครับเด้อ อันนี้ท้องมันจะแข็งแล้วก็ มือจี้เข้าไปหนักๆเราก็เกลือถูเข้าไปข้างในเดี๋ยวมันจะเสียครับ เฉพาะปลานิลนะครับปลาตะเพียนไม่ต้อง ผมก็เหนื่อยนะครับเพราะว่าทำเองหมดทั่วลูกน้องไม่มีแล้วตอนนี้ ทำแต่คนในครอบครัวลูกน้องเขาก็ทำ ขายของเหมือนกันนะครับเขาก็ขายของเขานะครับ เลยหน้าที่มันมากขึ้นผมก็เลยไม่มีเวลานะครับ คอมเมนต์ผมก็ไม่ตอบนะก็ฝากแล้วนะครับอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ช่องนี้รังสรรค์เพื่ออาชีพเด้อครับเด้อใคร มีท่านผู้ชมท่านหนึ่ง ส่งแชทมาให้ผมส่งของ ส่งรูปอะไรไม่รู้ให้ไป บอกส่งรูปไอ้นั่นให้หน่อยวะโอ้ย ไม่ใช่เก๋ใช่อะไรเนาะจะได้ทำแบบนั้น จะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ให้ผมส่งของหลับไป โอ้ ตายปะแต่แนวดีๆ นะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนี่ เดี๋ยวคนนานเดี๋ยวเวลามันจะเดี๋ยวผมตัดต่อเอาเด้อครับเด้อ นะครับที่นี่ คนต่ออีกนิดนึง พอคนที่นี่ผมจะใส่ข้าวเจ้าเด้อครับเด้อถามว่าทำไมใส่ข้าวเจ้าเพราะว่าข้าวเจ้ามันจะทำให้ปลาเปรี้ยวเร็วกว่าข้าวเหนียวนะครับ อย่างเราใส่น้ำซาวเข้าไปแล้วมันจะทำให้เปรี้ยวเร็ว วันเดียวภายใน24 ชั่วโมงก็เริ่มเปรี้ยวแล้วครับมันไม่ต้องสาร ถ้าเกิดว่าคนที่เขาใส่ดินประสิวนะครับมันจะสามารถทำให้ตัวปลาสีแดงๆได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูแต่ผมจะไม่ใส่ดินประสิวนะ แต่ผมไม่รู้มันอันตรายหรือเปล่านะครับ อันนี้สูตรนี้คือจะไม่ใส่ สารเคมีอะไรเลยนอกเหนือจากว่า อะไรอะสารส้มนะครับที่เราแกว่งให้ดูนะเพราะว่าสารส้มนี่มีหน้าที่คือล้างกลิ่นคาวปลา แล้วก็ทำให้เนื้อปลาแข็งขึ้นกว่าเดิมนะครับเวลาเราทอดมันจะได้ไม่เละนั่นเองนะครับทีนี้เราก็ใส่ข้าวสวยลงไป คนประมาณ10 นาทีนะครับเด้อ ผมจะใส่ข้าวสวยนะครับบางเจ้าเขาก็จะใส่ข้าวเหนียว แต่ผมว่าข้าวเจ้ามันจะเป็นเร็วกว่านะครับ ใส่แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ข้าวเจ้าหุงแข็งๆนะครับเด้อ เวลาเราทอดมันจะได้ไม่เละ ทีนี้เราก็ใส่ อัดลงไปในเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม ใส่ข้าวลงไปในท้องมันนะครับ ทำแบบนี้ เป็นชั้นๆชั้นนะครับเด้อ ผมก็จะเร่งนะครับเพราะว่าต้องไปรับหลานที่โรงเรียนนะครับอ่ะ จะทำไมถึงหายเรียนก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่า โรคภัยก็ยังไม่หายนะครับนะ ทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึงทีนี้ผมก็อาจจะ stop แป๊บนึงนะครับเด้อ อ่ะ เอาตะสอบเปิด <laughs> เอาตะสอบเปิดนะครับ โอ้ยทำไงนะ มือไม่ว่าง เดี๋ยวเราจะเห็นนะครับเนาะ นี่แหละครับอาชีพนะโอ้ยอยากทำให้ดูดา อยากทำให้ท่านผู้ชมดูดาอยาก ด่วนดาครับ รีบไปรับหลานดา ไปโรงเรียนนะครับมันก็บ่ายกว่าละ บ่าย 3กว่าแล้ว เดี๋ยวตอนค่ำผมจะ ไปดูกระลานให้เดี๋ยวครับให้ดูกระลานเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะได้รู้ครับ จะได้รู้ว่า ทำนี้ขายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติเรา ขายไม่หมดนะครับแล้วก็แช่น้ำ มัดใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้หรือแช่น้ำแข็งเอาไว้ก็ได้เลยครับเด้อ มันจะได้ไม่เปรี้ยวมากมัน ถ้าเปรี้ยวมากเกินไปมันจะทอดไม่ได้นะครับมันทอดยากนะ โอเคครับ เสร็จแล้วทีนี้ ผมจะได้เห็น ครับ เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วมันเป็นตัวเป็นตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ผมจะทอดให้ดูแล้วก็แช่มักไว้คืนนึง เอ้ยวันหนึ่งอ่ะ24 ชั่วโมงนะครับ24 ชั่วโมงคือวันหนึ่งอ่ะ ถ้าทำตอนนี้วันนี้พรุ่งนี้ก็ไปทอดขายได้เลย ถ้ายังขายไม่หมด นะครับหรือจะแบ่งทอดขาย2 วันทีนึงก็ได้นะครับถ้าเราขาย ไม่ดีนะแต่ว่าผมว่า2 วันพอดี อร่อยครับกำลังอร่อย ทีนี้เราก็ปิดฝา ครับ ถ้าปลาเนี่ยอันนี้ปลานี่ไม่มากนะครับประมาณ11 โล 3 ขีด ผงชูรสประมาณ ไม่ถึงขีดนะครับประมาณ60 กรัม นะ60-70 กรัมประมาณนี้ ปกติผมทำประมาณสัก13 กิโลนะครับแต่วันนี้น้ำน้อยผมก็เลยใส่ผงชูรสน้อยนะครับ ส่วนน้ำตาลก็คือกันใส่ประมาณนั้นเดียวกันนะครับ น้ำตาลก็ประมาณสัก ขีดหนึ่งนะครับ น้ำตาลจะหนักกว่าผงชูรสนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกัน ครับ ทีนี้ได้แล้วครับมาจากถึงตลาดแล้วเรามาดูเลย ลองชุบแป้ง นะครับ อันนี้ปลาวันเดียวนะครับเด้อ24 ชั่วโมง แล้วเราก็จัด
อ๋อร้านนี้ตัวละ3 พุธนี้44.5แล้วตัวได้เลยนะครับ
เราจะวางเป็น หมดอันนี้เป็นปลานิลนะครับผมปลานิล
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ปลาตะเพียนนะครับ อันนี้จะไซส์30 บาท อันนี้
40
40อันนี้50อันนี้60 บาทนะครับ ถ้าเป็นจานละ20เอ้ย40 บาทนะครับนี่ มีปลาสวาย
60 70 80 80ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์80
ดูนะครับเด้อ เนี่ยร้านเราต้องจัดร้านแบบนี้ถึงนี้ เวลาเราขายของไปเราต้องจัดร้านตามไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ใช้ไฟปานกลางใช้ไฟแรงๆหน่อย นี่คือปลาตัว ปลาพริก ปลาซิว ปลาซิววันนี้สวยนะครับตัวมันจะเริ่มโต ถึงฤดูเขาแล้วนะครับผม
อะไรคะป้าถามได้นะคะ ปลาสลิดมีนะคะจาน20 บาท
นี่ปลาสลิด20 บาท
จานละ20ครับพี่
20 บาท
ได้
ปลาสลิดจาน20 บาท ไม่ได้กี่จาน ได้กี่จาน
ไม่รู้มันขายได้กี่จานละ
ปลาสลิดมันไซส์มันจะเล็กนะฮะมันก็เลยออกมันไม่แพงเท่าไหร่ตัวละ4 บาท นะฮะ4 บาท อันนี้ชิ้นละ15 บาท นะครับ
สแกนใช่ไหมครับ
ชิ้นละ15อันนี้ชิ้นละ15อันนี้ชิ้นละ10 บาท
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ อันนี้เป็นปลาดุก อันนี้ ก็ปลาขายครับ <laughs> อันนี้ขนม <laughs> เราก็มานั่ง ขายด้วยกันนะโอเคไม่เป็นไร แล้วเราก็มาดู
เด็กกล่องก็ชัดอะ
นี่ปลาสวาย ครับปลาสวาย นี่วันนี้ผมไปตลาดนัดนะครับได้มา2 กิโล กิโล40 บาท เอามาทำขาย ไฟไม่ค่อยแรงนะครับ ถือเอง ครับ ถือเองถ่ายเองนะครับมันก็ทำไม่ แบบว่า ไม่เต็มที่นะครับอย่างตอนนี้ช่วงนี้มันโควิดอยู่นะครับ เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆจะเห็นนะครับอันนี้เราทำขายจริงๆ ขายเป็นตัวนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ฝากดูไปเรื่อยๆแล้วผมจะทำให้ดูเรื่อยๆหลายอย่างน้ำพริกจะไม่ทำให้ดูเลยนะครับเพราะว่ายัง มันไม่มีเวลานะครับเพราะช่วงนี้มันไม่มีลูกน้อง ทำแต่คนในครอบครัวโอเคครับขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ